ผลที่เกิดขึ้นจากสงครามรัสเซียยูเครนกำลังกระทบต่อเรื่องพลังงานในสหภาพยุโรปนะคะเพราะว่าหลายๆประเทศซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่ของสมาชิกสหภาพยุโรปต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียแต่ทางรัสเซียก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะลดปริมาณการส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปให้เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วจากนี้ไปทางยุโรปเองจะต้องปรับตัวอย่างไรและถ้าประเมินกลยุทธ์ของรัสเซียที่ประกาศออกมาในในแบบนี้ต้องการที่จะหวังผลอะไรช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะรัสเซียเองก็รู้ทั้งรู้นะคะว่ายุโรปต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียประกาศลดการส่งออกไปแบบนี้หวังผลอะไรคะต้องการสร้างความแตกแยกในยุโรปหรือเปล่าคะ
พึ่งพามากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่าการที่ประกาศแผนการออกมาแบบนี้ก็คือเรื่องของการสร้างความแตกแยกอันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งก็คือทำให้ยุโรปเองก็ต้องถูกแรงกดดันเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช้มาตรการไม้แข็งแบบนี้กับรัสเซียต่อไปหรือไม่ครับคุณผู้ชมครับไม่นานหลังจากที่รัสเซียออกมาประกาศแผนการนี้ทางประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็ออกมาประกาศครับว่ารัสเซียเปิดสงครามก๊าซเพื่อทำลายความเป็นเอกภาพของยุโรป
Сьогодні ми побачили чергові газові погрози Європі, навіть попри поступку щодо турбіни для Північного потоку. Росія не збирається відновлювати постачання газу європейським країнам, як вона зобов'язана за контрактами. Все це робиться Росією спеціально, щоб європейцям було максимально складно підготуватись до зими. І це відверта газова війна, яку Росія веде проти об'єднаної Європи. Саме так це потрібно сприймати.
เป็นผลสืบเนื่องที่เกิดขึ้นหลังจากแก๊สพรอมบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่สัญชาติรัสเซียประกาศลดปริมาณการส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีมหนึ่งเหลือวันละ สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณร้อยละยี่สิบของปริมาณการส่งก๊าซผ่านท่อทั้งหมดที่ตอนนี้เหลืออยู่ร้อยละสี่สิบนะครับซึ่งมาตรการนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทางกระทรวงเศรษฐกิจเยอรมนีออกมายืนยันว่ามันไม่มีเหตุผลทางเทคนิคอะไรที่ทำให้รัสเซียจะใช้เป็นข้ออ้างในการลดปริมาณการส่งก๊าซให้ยุโรปได้ เรื่องของเรื่องเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วครับเมื่อเดือนมิถุนายนรัสเซียลดปริมาณการส่งก๊าซเหลือร้อยละสี่สิบอ้างว่าได้รับกังหันก๊าซกลับคืนมาล่าช้าหลังจากที่ส่งไปซ่อมที่ Siemens Energy ที่แคนาดานะครับต่อมาในช่วงต้นเดือนนี้รัสเซียก็ประกาศปิด Nord Stream หนึ่ง นาน สิบ วันเพื่อซ่อมบำรุงก่อนที่จะกลับมาเปิดอีกครั้งแต่ว่ายังส่งก๊าซให้ร้อยละสี่สิบจากระดับปกติทีนี้คุณผู้ชมครับการซ่อมกังหันก๊าซของท่อ Nord Stream หนึ่งเนี่ยมันจุดชนวนความขัดแย้งหลังจากก๊าซพรอมเปิดเผยว่ายังไม่สามารถนำกังหันก๊าซมาติดตั้งได้ตามปกติแต่ว่า Siemens Energy ออกมาระบุนะครับว่าการขนส่งกังหันก๊าซกลับไปที่รัสเซียตอนนี้ทำได้ทันทีขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแก๊สพรอมครับ คำถามก็คือแล้วท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่ง มีความสำคัญต่อความมั่นคงทางพลังงานของสหภาพยุโรปอย่างไรให้คุณผู้ชมดูภาพกราฟิกภาพนี้นะครับ เส้นสีเขียวที่เดี๋ยวจะปรากฏขึ้นมาก็คือท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่ง นะครับท่อนี้มีความยาว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเป็นท่อที่ลอดผ่านใต้ทะเลบอลติกมีศักยภาพในการส่งก๊าซไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี การลดปริมาณการส่งก๊าซผ่านท่อขนาดใหญ่ที่สุดเพียงแห่งเดียวที่เชื่อมรัสเซียกับยุโรปไว้ด้วยกันจึงส่งแรงกระเพื่อมต่อหลายประเทศครับผู้นำประเทศในยุโรปก็กังวลว่าความไม่มั่นคงทางพลังงานแบบนี้จะทำให้หลายประเทศไม่สามารถเก็บพลังงานสำรองได้ทันก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง และแนวโน้มของการระงับการส่งก๊าซผ่านท่อ Nord Stream ที่เริ่มส่งสัญญาณชัดเจนมากขึ้นก็ทำให้สหภาพยุโรปต้องเร่งหามาตรการตั้งรับนะครับ ก่อนหน้านี้คณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยได้เสนอให้ชาติสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ชาติลดการใช้ก๊าซลงร้อยละสิบห้าตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าและวันนี้ที่ประชุมรัฐมนตรีพลังงานของสหภาพยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมก็เห็นชอบให้ลดปริมาณการใช้ก๊าซลงแต่ว่าเป็นการลดลงตามความสมัครใจของแต่ละประเทศครับ ถ้าพูดถึงประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดหนีไม่พ้นเยอรมนีนะครับได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการขยับตัวของรัสเซียเพราะว่าพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียมากถึงร้อยละห้าสิบห้าด้วยกันปริมาณการนำเข้าพลังงานที่ลดน้อยถอยลงส่งผลให้บริษัทที่นำเข้าก๊าซรายใหญ่จากรัสเซียเข้าใกล้ภาวะล้มละลายจนรัฐบาลต้องเข้ามาอุ้มครับ
Wir haben mit den Anteilseignern und der finnischen Regierung, die an dem Anteilseigner beteiligt ist, gesprochen und uns auf eine Lösung verständigt. Die Lösung lautet, wir werden einsteigen bei Uniper mit dreißig Prozent am Anteil des Unternehmens.
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัฐบาลเยอรมนีประกาศให้ความช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์หรือ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทแก่บริษัทยูนิเปอร์ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานที่นำเข้าก๊าซจากรัสเซียนะครับทีนี้ปัญหาก็คือถ้ารัสเซียหันมาใช้ไม้แข็งตัดการส่งก๊าซมาที่ยุโรปในช่วงฤดูหนาวก็จะทำให้เยอรมนีเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากขึ้นปัญหานี้จะทำให้ราคาสินค้าผู้บริโภคถีบตัวสูงขึ้นครับคุณผู้ชมทั้งๆที่ราคาอาหารและพลังงานก็พุ่งสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถามว่าเยอรมนีจะกลับตัวหรือไม่นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองวิเคราะห์ทิศทางของรัฐบาลเยอรมนีภายใต้การนำของโอลาฟ โชลส์
เขาบอกเลยว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วครับ หัวติดตีนขาดเนี่ยเยอรมันนะครับจะต้องอะไรครับต้องไม่ยอมเลยเพราะว่าการยอมแบบนี้เท่ากับว่าเป็นการเปิดทางให้รัสเซียในอนาคตเนี่ยขยายอิทธิพลขึ้นมาเยอะมากเลยแต่เขารู้ว่ามันจะต้องบาดเจ็บแต่ขณะนี้มันผ่านมาห้าเดือนแล้วนะครับผมจะเรียนว่าในประเทศต่างๆนะตอนนี้ พึ่งพาแก๊สในสหภาพยุโรปลดลงไปถ้าเทียบกับเมื่อก่อนหน้านี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าอย่าลืมนะครับทางด้านรัสเซียก็บาดเจ็บนะครับจากการที่เกิดอันนี้ รัสเซียในอนาคตบอกได้เลยครับว่ารายได้หลักที่เข้ามาจากพวกแก๊สกันเนี่ยที่จะมาจากยุโรปซึ่งเป็นตลาดใหญ่ก็จะมีปัญหาไปอีกนานมากเลยครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นผลในแง่กระทบในระยะกลางระยะยาวเนี่ย
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับน่าติดตามเหมือนกันแล้วก็ถือเป็นโจทย์ท้าทายของรัฐบาลเยอรมนีด้วยนะครับแน่นอนเมื่อเกิดปัญหาเศรษฐกิจสิ่งที่ตามมาก็คือเสถียรภาพของรัฐบาลก็จะสั่นคลอนไปด้วยครับ
และอีกด้านหนึ่งสถานการณ์การเปิดน่านน้ำทะเลดำเพื่อที่จะส่งออกธัญพืชอีกครั้งก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วคะหลังจากที่เมืองท่าโอเดซาถูกโจมตีไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ทางสหประชาชาติออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าตอนนี้เรือขนส่งธัญพืชน่าจะออกจากท่าเรือของยูเครนได้ในช่วง สองถึงสาม วันนี้ในขณะที่มีเมืองเมืองหนึ่งในแคว้นโอเดซาวันนี้ก็ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีอีกรอบหนึ่งด้วยครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้กองทัพยูเครนเนี่ยได้เผยภาพของอาคารบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีระลอกใหม่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ นี่เป็นภาพมุมสูงที่แสดงให้เห็นความเสียหายของอาคารบ้านเรือนในเมืองท่าริมชายฝั่งทะเลดำที่ตั้งอยู่ในแคว้นโอเดซานะครับทางภาคใต้ของยูเครนได้รับความเสียหายหลังจากถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธครับทางสำนักข่าวรอยเตอร์ก็กำลังตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมของภาพเหล่านี้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนบ้างนะครับโดยการโจมตีในครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากรองโฆษกสหประชาชาติระบุว่าเรือขนธัญพืชลำแรกจะออกจากท่าเรือในยูเครนใน สองถึงสาม วันนี้ครับ
By tomorrow, all parties and the U N will have a presence in the Joint Coordination Center in Istanbul. We expect that the first ships may move within a few days. The Joint Coordination Center will be liaising with the shipping industry and publishing detailed procedures for ships in the very near future.
การโจมตีในครั้งนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการขนส่งธัญพืชในระยะยาวด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีต่อการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันของทั้งสองฝ่ายซึ่งนี่ก็จะไปกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจของยูเครนเหมือนกันนะครับคุณณัฐฐาเพราะว่าธนาคารกลางของยูเครนเองก็บอกว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจของยูเครนเนี่ยเข้าใกล้ภาวะวิกฤตมากขึ้นทุกทีแล้วด้วยครับ
แต่ดูแล้วก็เป็นข้อต่อรองของทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งรัสเซียและยูเครนเลยเรื่องการส่งออกแล้วก็คงจะหันมาพูดจากันเป็นเรื่องยากนะคะท่ามกลางภาวะสงคราม
ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแทบทุกวันนะครับคงต้องติดตามกันในระยะยาวเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะลงเอยด้วยการแก้ปัญหาผ่านโต๊ะเจรจาได้หรือไม่ครับ
ขอบคุณคุณพงษ์ทัศน์มากค่ะ
ครับ